ผมถามพี่เอี่ยวเพิ่ม2ประเด็นครับ คือพี่เอี่ยวพูดถึงกรณีเพื่อไทยใช่ไหมครับ โอเค เราคุยกันว่าเพื่อไทยเนี่ยก็เสียเครดิตในการขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ไป เพราะ <coughs> พอจะทำเนี่ย ก็ทำไม่ได้หรือว่าทำได้ช้าครับ แต่ว่าในทางหนึ่ง เพื่อไทยก็บอกว่าเขาพยายามจะทำแต่คนที่ขวางเนี่ย ภูมิใจไทย แล้วทำไมรอบนี้มาไอ้ พรรคส้มเนี่ยถึงไปเชื่อภูมิใจไทยว่าภูมิใจไทยเนี่ย <laughs> อยากจะแก้ คือเขาบอกว่าอย่างนี้มันเขาก็งงเหมือนกันไงเพราะที่ผ่านมาภูมิใจไทยคือคนขวางตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาพลิกไงก็จุดเปลี่ยนคือถึงบอกว่า ภูมิใจไทยจะบอกว่าฉลาดก็ได้นะ คือจริงๆสองพรรคนั้นเก๋าพอๆกันนะเก๋าใช้ภาษาเก๋าเกมเลยภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ย ก็ภูมิใจไทยเขาชิงก่อนคุณไงเขารู้จังหวะไง ผมเดานะเพราะว่าไอ้เงื่อนไขของการประกาศ MOA ของพรรคส้มเนี่ยมันประกาศตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่หลังจากอิงโดนนายกอิงโดนนั่น
ฮะ
เรื่องแขวน
ใหม่ๆนะ ตอนนั้นนะที่เขากดดันให้ยุบสภาลาออกแล้วไม่เกิดขึ้นไง
ครับ
ส้มก็เลยโยนหมากนี้ออกมา
ครับ
เพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วภูมิใจไทย
อืม
เขาก็ฉวยจังหวะนี้ไงเพื่อที่ผมบอกว่าโอเคมันอาจจะเป็นจังหวะทั้งเป็นแต้มต่อทางการเมืองเขา แล้ว ถ้าเขามองยาวเหมือนที่ทุกคนก็เชื่อว่าตอนนี้เขามองยาวแล้วมันไม่ใช่แค่4 เดือนเนี่ยเขามอง4 เดือนบวกต่ออีก4 ปีไงมัน4
10ปี
บวก 4จังหวะเนี้ยมันก็คือการอัปเกรดพรรคอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นการอัปเกรดพรรคของคุณจากพรรคซึ่งถูกมองว่า อุดมการณ์บอกว่าเป็นอนุรักษ์นิยมก็จริงนะแต่อุดมการณ์เขาเรียกอุดมการณ์ในเชิงของการ เป็นพรรคที่มีความน่าเชื่อถือ มันยังไม่ถึงระดับที่พอควรดูจากปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้
ครับ อืม
ปาร์ตี้ลิสต์ได้แค่ไม่เท่าไหร่เองอะไรเงี้ย
3 คน1 ล้านเสียง
1 ล้านเสียง
<laughs> เนี่ยทั้งที่ได้สสเขตมาตั้งเยอะนี่นะหมายว่าความเชื่อในภาพใหญ่ของคุณเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่เท่ากับพวกส้มหรือพวกแดงนั้นจังหวะเนี้ยก็คือการที่เขาจะอัปเกรดภาพลักษณ์
ครับ ครับ
ของเขา เขาถึงจริงที่จะพูดชัดเจนแล้วทำไมคนเชื่อทำไมส้มเชื่อหรือว่าคนทั่วไปเริ่มเชื่อ ก็คุณดูตั้งแต่วันแรกที่เขารับปากจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ย
อืม
การพูดจาของเขา ลึกๆคิดยังไงไม่รู้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยวิธีการพูดที่เขาสื่อสารกับสังคมเนี่ย มันคือการ เพิ่มน้ำหนักความเชื่อมั่นให้กับสังคมไปเรื่อยๆว่าในที่สุดเอ้ยน้ำเงินเนี่ยมันจะไม่เบี้ยวมันจะเดินตามกติกา
อืม ครับ
อย่างล่าสุดคุณอนุทินก็ยังพูดอีกเลยที่บอกว่า
อืม
พูดเขาจะพูดทิ้งท้ายตลอดนะว่าขอให้มั่นใจว่าจะเดินตาม
ครับ ครับ
MOA ทุกประการ
คือผม
พารา
ก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราเช่นถ้าเรา มองว่าสวก็เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเราลงไปสวเนี่ยเรารู้สึกสวแบบ
อ่า
ไม่เห็นแคร์สื่อไม่เห็นแคร์สาธารณะอะไรเลยแต่พอมาเป็นคุณพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราก็คิดว่าเขา
แล้ว
อาจจะแคร์นะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเปรียบเทียบกันจริงๆเรื่องของเพื่อไทยอ่ะมันหมายความว่า เพื่อไทยทำลาย แมนเดตเลือกตั้งใช่ไหมที่เราบอกว่าที่ไม่เอาลุงเนี่ย
ครับ
จริงๆมันทั้งสองพรรคนั่นแหละรวมพรรคฝ่ายค้าน26 ล้านเสียงพอคุณเข้าไปอยู่ในฐานะรัฐบาลนั้นมันคุณเหลือ คุณ manipulate อำนาจเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยคุณก็หมดอำนาจต่อรองอ่ะ
ครับ
มันเสียความชอบธรรมแล้วมันไม่มีอำนาจต่อรอง แล้วก็เลยไม่มีความกล้าพอที่จะผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ เขาถูกเบรกตลอดถูกเบรกตลอดเบรกนิดเบรกหน่อยเขาก็
ถอย
ถอย
ถอย นี่คือ จะบอกว่าเพื่อไทยอยากแก้ไหมถามอาจารย์ชูศักดิ์ถามพี่อ๋อยก็อยากแก้อ่ะ
ครับ
<laughs> แต่ก็คือ
เหมือนที่ไอ้คนชอบแซวไงเวลาไปคุยกับเพื่อนกับฝูงเขาบอกสรุปเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากแก้ไหมเขาอยากนิรโทษกรรมไหมก็บอกว่าอยู่ที่ว่าเราคุยกับใครนะ
<laughs>
<laughs> บังเอิญว่าไอ้คนที่เราคุยด้วยเนี่ยอยากแก้กันทุกคนเลย
คือไม่เราก็เชื่อนะไม่ใช่ไม่เชื่อนะ เวลาคุยกับอาจารย์ชูศักดิ์เราก็เชื่อว่าเขาก็ตั้งใจใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ตั้งใจเขาก็มีความปรารถนาแต่ว่าพลังของมันเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วใช่ไหมพลังจากการเลือกตั้งมันถูกทำลายไปแล้วเพื่อไทยเอาตัวเองไปอยู่ในกรอบที่ถูกตีกรอบอำนาจ
ครับ
เหมือนกับจะเข้าไปมีอำนาจได้บางอย่างแต่ว่าถูกตีกรอบอำนาจเรื่องนี้นะ
อืม
เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วน ภูมิใจไทยผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญอะไรมากแต่มันรับปากแล้ว
ครับ
แล้วมันจำเป็น ใช่ป่ะอันนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นที่เบี้ยวได้แบบ ถึงขนาดที่ว่ากูไม่ทำอะไรเลยแล้วกูจะอยู่เป็นปีอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกคือดูหน้ารัฐบาลแล้วเนี่ยผมก็แซว ผมก็บอกว่าไอ้ดูหน้ารัฐบาล ยีแยโยเยอะไรเนี่ย
ครับ
คือแม่งอยู่ไม่ถึง6 เดือนหรอกถ้ามันจะประกาศว่ากูอยู่ต่อนะ
ครับ
มันไม่มีทางอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องยุบสภา4 เดือนจริงแต่เขาจะแก้รัฐธรรมนูญได้แค่ไหน
อืม
นี่เราก็เห็นเล่ เนี่ยอย่างอะไรนะให้สสรสมัครทุกจังหวัด แล้วเอาคะแนนเสียงในรัฐสภาโหวตเอาก็ตัวเองมีสวสีน้ำเงินอยู่120กว่าแล้วนี่
อ่า ครับ
คุณก็
ไม่ละไม่ละผมว่าตอบทุกโจทย์
คือ 350เนี่ย คุณหาได้ไม่ยากเลยนะ
<chuckles> แล้วผม
คือ
ผมว่าตอบทุกโจทย์นะก็เหมือนว่าคือถึงเวลาเคลื่อนไปอ่ะในนามพรรคภูมิใจไทยเขาก็เคลื่อนใช่ไหมแต่สวไม่เอาเขาบอกเขาคุมสวไม่ได้
คือที่เนี้ยประเด็นของมันก็คือว่าผมคิดว่าเพียงแต่ว่าพรรคส้มมันใช้โอกาสทางการเมืองนี้เนี่ย มัดคอว่าอย่างน้อยๆนะคุณต้อง1ยุบสภาเดือนแล้ว2ต้องมีการทำประชามติเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งกระแสที่มันมาในตอนนี้เนี่ยมันเกิดถึงแม้ว่ามันจะมีคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญแบบยึกยักไปมาเลยนะที่ต้องเป็น3คำถามอะไรเนี่ย ผมคิดว่ามันปฏิเสธไม่ได้แล้ว
ครับ
ที่จะต้องไปสู่การทำประชามติ
อืม
ไม่ว่าอย่างไรมันก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคือมันไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยมันจะกล้าตัดสินใจอะไรแต่มันหมายถึงว่า พรรคส้มใช้โอกาสทางการเมืองอันเนี้ย ดึงไปสู่การที่คุณต้องตัดสินใจว่าต้องทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญแต่ ทำประชามติ แบบไหนแก้รัฐธรรมนูญแบบไหนมันไปสู้กันอีก
ครับ
มันต้องไปสู้กันอีก
แต่เพราะเป็นอย่างนี้ไหมครับก็คือมันเลยเป็นจังหวะที่ว่าเขาก็ ยอมแก้ก็ได้หมายถึงว่าแบบอนุรักษ์นิยมเพราะว่า
ยอมเขาก็ต้องยอม
เอาคือ ที่จะถามคือแบบที่เป่ากังวลเนี่ย น่ากังวลไหมคือเป่าบอกว่าแบบเขาจะ รักษาสัญญาแล้วเป่ากลัวว่าเขาจะรักษาสัญญามากเลยเพราะเขาคุมทุกอย่างได้หมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เขาก็เลยทำตามสัญญาแก้รัฐธรรมนูญแต่ว่า เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะคุมองค์พาพยพต่างๆได้หมด
ผมยังเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเลวร้ายจนกระทั่ง คุณแก้ยังไงก็ดีขึ้น
<laughs> คืออย่างนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> คือแต่ว่า
มันต่ำสุดแล้ว
มันก็ต้องสว่างเงื่อนไขที่มันเปิดกว้างแหละผมถึงบอกว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเราจะเอาเนี่ยนะ ผมโหวตข้อแรก
นะฮะ
แก้รัฐธรรมนูญ ส่วนข้อ2เนี่ยถ้าเงื่อนไขมันไม่เข้าทางเราหรือแม่งยุ่งยากก็ปล่อยให้มันตกไป ใช่ป่ะ
แต่ไปรณรงค์ช่วงเลือกตั้ง
ครับ
แล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วไปรณรงค์แก้กันต่อ
อืม
อย่างน้อยๆเอาข้อแรกก่อนคือทำลายความอะไร
ใช่ ใช่
ความชอบธรรมปลอมๆของรัฐธรรมนูญ60เนี่ยที่มันมาจากการประชามติ
คือเปิดประตูสร้างฉันทามติก่อน
ครับ
อันนี้จะเป็นแรงกดดันเลยผมว่านะอันนี้ขอเสริมต่ออีกนิดนึงคือประเด็นคุณอนุทินเนี่ยผมมองงี้นะ นอกจากมันเป็นโอกาสทองของการสร้าง ภาพลักษณ์หรือ rebrand พรรค ภูมิใจไทยให้มันเป็นพรรคระดับชาติอย่างแท้จริงที่คุณคนจะเริ่มฝากความหวังเป็นขั้วของคุณได้เนี่ยนะ ผมคิดว่าถ้าคุณอนุทินฉลาดซึ่งผมก็ว่าเขาฉลาดรวมทั้งคุณเนวินเพราะคุณเนวินนี่ยิ่งเป็นมือสร้างเขาเรียกพลิกภาพลักษณ์ที่เก่งนะ คุณอนุทินเนี่ยจะใช้จังหวะเนี่ยเป็นการอัปเกรด แคนดิเดตความเป็นแคนดิเดตนายกของตัวเองนะขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่ง ผมเทียบให้เห็นเหมือนกับสมัยคุณบรรหารศิลปอาชาแล้วกัน ที่คุณบรรหารจากแคนดิเดตนายกซึ่งคน ดูถูกนะนักการเมืองบ้านนอกนู่นนั่นนี่ความรู้ต่ำ มีปลาลงปลาไหลอะไรสารพัดแต่ถึงวันหนึ่งแก มาเล่นเรื่องเนี้ยซึ่งมันเป็นอยู่ในขี่เขาเรียกขี่กระแสสังคมอ่ะ
ครับ
ขี่กระแสที่เขากำลังเรียกร้องเรื่องรัฐธรรมนูญประชาชนนู่นนั่นนี่ มันก็ช่วยยกระดับอัปเกรดพลิกภาพลักษณ์ของคุณบรรหารและพรรคชาติไทยไปด้วยในตัวเลยนะ อันนั้นคือภาพจำที่ผมคิดว่า ช่วยลบภาพจำในทางร้ายของคุณบรรหาร ไปหลายเรื่องเลย อย่างส่วนตัวผมก็ยังจำ ภาพลักษณ์นี้เลยนะ เพราะถือว่านี่คือ มันเป็นคุณูปการของนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งเข้ามาในแวดวงการเมืองแล้วผลักดันได้ขนาดนี้คุณสุดยอดแล้ว ยิ่งในยุคนั้นด้วยนะ คุณอนุทินก็เหมือนกัน โมเดลที่คุณภราดรพูดหรือที่บอกว่าพรรคเสนอมาตอนนี้นะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าคุณอนุทินและพรรคมองเห็นว่า ถ้ากระแสเขาไม่รับมันไม่ไปไม่ไหวจริงๆนะผมคิดว่าเขา ก็ยังปรับ ถ้าเขาฉลาดนะเขาต้องปรับเพื่อขี่กระแสนี้แล้วสร้างภาพคุณอนุทินจะกลายทั้งคุณอนุทินก็จะกลายเป็น อัปเกรดขึ้นมาอย่างที่ผมบอก
ครับ
คุณจะกลายเป็นนักการเมืองอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่นักการเมืองแบบเดิมที่คนเขาอาจจะยังติดภาพอยู่ ความเป็นนักประชาธิปไตยของคุณเนี่ย มันจะถูก ฝังลงไป <coughs> ในเกมเนี่ย รวมทั้งภูมิใจไทยด้วย
อืม
เราต้องช่วยกันหลอกอนุทินเยอะๆ
<laughs> ไม่ใช่หลอกพี่ <laughs> ยกเหตุผลให้
คือผมเชื่อว่าอันเนี้ย
เขาฟัง
เป็นยุทธศาสตร์สั้นๆของพรรคส้มอยู่
ครับ
<laughs> คือถึงคือผมคิดว่าครั้ง
เขา เขาก็ไม่ถูกหลอกง่ายหรอกนะ
หน้าเนี่ย ที่มันเดินไปตามนี้นะไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้หมดเลยนะ
ครับ
ต้องขอแค่ผ่านประสบความสำเร็จในการแก้รัฐธรรมนูญอย่างน้อยคำถามที่หนึ่งอะไรก็พอ ผมยังคิดว่า ไอ้พรรคที่จะสู้กับพรรคส้มเนี่ยน้อยนะ
อืม
เราพูดแต่ว่าเรา พวก activist แบบอะไรเนี่ยเซ็ง กับการตัดสินใจกันแต่คนที่พอถึงเวลาเลือกตั้งคุณจะเลือกใครเนี่ย โดยยุทธศาสตร์โดยอะไรต่างๆคือ เพื่อไทยอะ
ครับ
ขอโทษที จะใช้คำว่าอะไรเดีย ต่ำ100เอา80ก็เก่งมา
ไม่สูญพันธุ์แต่ต่ำร้อย <laughs> ก็ว่า
อืม
ที่นี่จะบอก50บวกลบ เอาแค่80ก็ได้เอา
อืม อืม
แล้ว พรรคภูมิใจไทยเนี่ยอย่างที่เราพูดกันครั้งก่อนๆมันไม่มีอะไรนะ intellectual ใช่ป่ะ
ครับไม่มี ชนผู้นำทางความคิดอะไรเงี้ยครับ
มันไม่มีแล้วก็ไม่มีแล้วยากที่จะหาได้
ครับ
เอาแค่มาผสมเนี่ยตอนที่เป็นรัฐบาลเนี่ยก็ไม่กี่คน
ครับ
การทำนโยบายระดับประเทศเราไม่เห็น
อืม
ตอนนี้จะคนละครึ่งจะสร้างผลงานเนี่ยแหละแต่คุณตอนคุณหาเสียงคุณเอาจริงคุณได้อะไรผมไม่คิดว่า4 เดือนของภูมิใจไทยจะได้ความนิยม อะไรสักเท่าไหร่
ครับ อืม
เนี่ย คุณเท้งเขาก็หลอก กันทุกทีเหมือนกันเนี่ยถ้ารักษาคำมั่นสัญญาเดี๋ยวจะได้แบบมีเป็นที่ เป็นทางเลือกของประชาชนบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ จริงๆเอาเข้าจริงกับผมไม่คิดว่าภูมิใจไทยจะได้เยอะหรอกกว่าต้อนมาได้
ฮะ
ก็100 กว่า
อืม
ที่เหลือก็กระจัดกระจาย
ครับผมว่า
คือผมยังคิดว่าเนี่ย อันนี้เป็น เกมที่ แพ็คมาติดพรรคส้มมันวางไว้ลึกๆแซว
ครับ ครับแต่เมื่อก่อนผมคุยกับคนที่ทำงานไอ้เรื่องยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยเขาตั้งคำถามว่า เรา คิดว่าเขาทำหมายว่าไอ้พวกการเมืองระดับชาติเนี่ยเราคิดว่าเขาทำไม่เป็นหรือจริงๆแล้วแค่ยังไม่ได้ลองทำบอกเขาบอกว่าเขาคิดว่าเป็นแบบหลังมากกว่าเพราะดู คือวันนี้เขาจะสนใจเรื่องการเมืองในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าลองไปดู TikTok ของพรรคภูมิใจไทยดิ เก่ง <laughs> เก่งเก่ง
<laughs> เก่งแต่ว่ายังขาดสิ่งที่เราพูดไงฮะ
ค่ะ
ขาดไอ้ความเชื่อถือในระดับประเทศแต่ว่าไอ้ประเภทแบบเฮ้ยคุณแบบเนี่ยอยากได้สสแบบเนวินนะอยากทำให้จังหวัดเราเป็นแบบบุรีรัมย์
ครับ อืม
มีทีมปราสาทสายฟ้าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
นี่เยอะ
แล้วก็ความเป็นกันเองเข้าถึงง่ายอะไร
อะไรแบบเนี้ยแต่มันได้กับตัวบุคคลไง
ครับ
มันไม่ได้เครดิตระดับประเทศ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมนึกว่าอันเนี้ยจะเป็นรอยต่อสำคัญของพรรคคือถ้าเขาเดินอาจจะบอกว่าเป็น game plan ที่ส้มเขาวางไว้อะไรก็แล้วแต่ แต่เขาก็มองของเขาออกนะผมว่าคือถ้าเขาเดินแบบเนี้ย มันจะเป็นรอยต่อสำคัญที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ยกระดับ ตัวคุณอนุทินหรือยกระดับพรรคขึ้นมา แต่มันจะเป็นเขาเรียกมันจะสร้างแรงดึงดูด ให้คนที่เราบอกว่าเขาขาดพวก think tank พวก ชนชั้นนำปัญญาชน intellectual elite อะไรอย่างคำที่พี่สุภลักษณ์ว่าก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาจะเริ่ม
ฮะ
กล้าที่จะเดินเข้าหาไง
อืม
ภาพลักษณ์มันจะค่อยๆเปลี่ยนมันไม่แตกต่างกันละเหมือนมันก็เหมือนกับเพื่อไทยทำไมมันเปลี่ยนจากบวกกลายเป็นลบได้ล่ะ เพราะมันทำตัวเองไงอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเขาจะเปลี่ยนจากลบมาเป็นบวก เขาก็สร้างได้ด้วยตัวเองเขาเลือกเดินทางที่ถูกเท่านั้นเอง นี้กลับมาที่เพื่อไทยอีกที <coughs> ถึงบอกว่าตอนนี้หลายพรรคเนี่ยเขาเริ่มพลิกภาพ ไปสู่ภาพบวกนะใน บวกของตัวเองนะแต่วันนี้เพื่อไทยถ้ายังเดินเกมอย่างที่ว่าอยู่เนี่ยไปแซะเล็กแซะน้อยนู่นนั่นนี่อะไรเนี่ยผมคิดว่า เขาต้อง ในเชิงยุทธศาสตร์อะไม่รู้เขาคิดอะไรนะแต่ความเห็นผมคิดว่าเขาต้องเปลี่ยน เอาจริงๆตอนเนี้ย ถ้าเขาอยากกลับมาเนี่ยเขาต้องเล่นบทบาท ความเป็น เขาเรียกอะไร จะบอกว่าแบบพี่ใหญ่แบบพี่ใหญ่จริงๆอ่ะ ไม่ใช่พี่ใหญ่ที่อิจฉาน้องอ่ะ
ครับ <chuckles> คือผมอยาก
พรรคเด็กหน้าแก่ครับ <laughs>
<chuckles>